เธอสู้เขาหน่อยสิ
เธอจัดเต็ม เธอน้อยแต่มากเรียกแต่โก้เธอทำให้ฉันรู้ได้ไง
เจ้ายอมแพ้เลยเหรอ
ทั้งที่ไม่ได้อยากจะแพ้อยากเต็มยี่สิบชิ้นแต่ชนะหายใจไม่ทัน จะได้เป็นการแข่งง่ายด้วย
งั้นเจ้าเอาลูกของเจ้าไป
เอางี้ ชนะแล้วดีใจด้วยดูแลให้เยอะมาก
ขอบใจมากเลยนะที่ช่วยฉันไว้ แก ฉันเสร็จแล้วเนี่ย
เห็นไหม ว่าฉันรักเธอขนาดไหน จะให้ฉันแต่งตัวบ้าๆบอๆฉันก็ไหนเธอ
เธอจะเอาชามนี้ทั้งคอนเลยเหรอ
เนี่ย เธอติดหนี้บุญคุณฉันละ
ได้ งั้นหลังจากนี้เราไปแบ่งสมบัติกันคนละครึ่งเถอะ เราไม่ต้องมาตีกันแล้วโอเคไหม
เจ็ดสิบสามสิบ
ฉันยอมเธอได้อยู่แล้วล่ะ เธอเอาไปทั้งหมดเลยก็ได้ไม่ต้องเอาแล้วไป ดีกันดีกว่า ไป